สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ มาพบกันวันนี้เนาะวันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ เป็นวันศุกร์พ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ฝนตกตั้งแต่เช้าว่าจะไม่มาตลาดก็ไม่ได้ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องนะเมื่อวานนี้ฝนแรงมากวรดาก็ไม่ได้ลงมา ลงไม่ได้เพราะหน้าร้านวรดาถ้าฝนตกนี่ไม่สามารถจะลงได้เลยนะคะเพราะเป็นหน้าถนนเนาะหน้าถนน มันไม่มีหลังคามุงนะคะ ก็อันตรายเนาะถ้าเราเสื้อผ้าสินค้าออกมาแล้วข้อสำคัญไม่มีคนเดินตลาดเลยนะคะ วันนี้วรดาก็มาพบกับพ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะขอความเมตตากรุณานะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากดูสินค้านะคะ สินค้าท่านให้ดู EP เป็นหลักนะคะ ตอนนี้ที่ EP 1,600 กว่าแล้วนะคะ number ก็คือ number แบบนี้นะคะ ขอให้ท่านดูนะคะ เพื่อเป็นการให้ท่านได้ดูสินค้าสวยๆงามๆวันนี้วรดาก็จะไม่ได้พูดยาวนะคะ เพราะว่าฝนลงมาแล้วนะคะ แต่ก็ดีหน่อยวรดาซื้อไมค์มาใช้ก็ตัดเสียงได้อีกระดับหนึ่งเนาะวันนี้วรดาก็จะมารีวิวผ้าขาวนะคะ เป็นผ้าขาวที่ ใช้เป็นผ้าอาบน้ำฝนก็ได้เป็นผ้า ถวายพระก็ได้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเข้าพรรษาแล้วนะคะวรดาก็จะมาพิเศษให้ท่านเลยเนาะวันนี้วรดาก็จะมาพิเศษในราคาพิเศษเลยนะคะ เพื่อให้ท่านได้สินค้าดีๆงามๆเพื่อไปถวายพระถวายแม่ชี หรือท่านใดต้องการอยากไปถวายแม่ชีไม่ต้องเอาไปด้วยตัวเองก็โทรมาหาวรดาโอนเงินมา แล้วก็เอาที่อยู่มาวรดาก็จะส่งไปถึงที่ที่ท่านจะเอาไปเลยนะคะไม่ต้องเสียเวลาส่งไปหาท่านนะคะ ส่งไปที่ตำหนักหรือสำนักหรือวัดที่ท่านต้องการอยากถวายนะคะ สะดวกค่ะทุกวันนี้ไปถึงเลยนะคะ แต่ขอเอาที่อยู่ให้ชัดเจนนะคะ วันนี้วรดาก็จะมาพิเศษเลยนะคะ เป็นผ้าขาวนะคะ เป็นผ้าขาวเหมาะสำหรับไปถวายแม่ชีนะคะ หรือไปวัดนะคะขายถูกมากเลยนะคะ วันนี้ผ้าดีนะคะ เป็นผ้าฝ้ายแท้ของสกลนครนะคะ ผ้ารุ่นนี้ไม่ใช่ผืนเล็กนะคะ เป็นรองใหญ่นะคะ เรียกอยู่ในผ้าพันคอกึ่งคลุมไหล่นะคะ ปกติรุ่นนี้ขายอยู่ 290 เนาะแต่วันนี้วรดามาให้ท่านเลยนะคะ จัดโปรให้ท่านเป็นผืนละ 200 บาทนะคะ number 1พ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ มีเยอะนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มีเยอะมากนะคะวรดาให้ท่านเลยนะคะ200 บาทนี่วรดาแทบจะไม่ได้กำไรเลยนะคะ แต่ก็อยากขายเพื่อได้ท่านไปทำบุญเยอะๆแล้ววรดาก็ได้บุญด้วยนะคะ วันนี้วรดาก็มาให้ท่านเพียงผืนละ200นะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะ โอเคนะคะ อันนี้จัดโปรไปเลยนะคะ ช่วงเทศกาลเข้าพรรษา 200 บาทเท่านั้นนะคะ 200 บาทเท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ 200 บาทนะคะ อันนี้ผืนรองใหญ่นะคะเพราะผ้าขาวจะมีอยู่2รุ่นนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มีอยู่2รุ่นเท่านั้นนะคะวรดาพิเศษให้เลยนะคะผืนละ200 บาทนะคะเนี่ยค่ะสวยนะคะ สวยเนื้อดีอันนี้ทบครึ่งนะคะทบครึ่งนะคะวรดาก็ให้เลยนะคะ200 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ได้แท้แน่นอนนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ สินค้าของเรามีสวยสินค้าของเรามีจริงนะคะ200 บาทเท่านั้นนะคะ มีเยอะนะคะ ท่านจะได้กี่ผืนกี่ผืนก็ได้นะคะ เอาหลายผืนก็ได้นะคะ สินค้ามีจริงแต่วรดาจะไม่ได้คลี่ออกมาทุกผืนนะคะ เพราะสินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะ เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ จัดโปรให้สุดๆ ผืนละ 200 บาทมีเยอะนะคะ ท่านเอาเป็น 10 เป็น 20 ก็ได้นะคะ ทักทายกันเข้ามาเลยนะคะ ต่อมาเป็นผืนใหญ่นะคะ ผืนใหญ่นี้นะคะ วรดาก็จะมาพิเศษให้ท่านนะคะ วันนี้พิเศษไปเลยนะคะ ปกติแล้วผ้ารุ่นนี้นะคะ ขาย 499 นะคะ 499 แต่วรดามาจัดโปรเลยนะคะ วันนี้จัดโปรสุดๆ เลยนะคะ ผืนนี้ใหญ่นะคะ 250 จัดโปรช่วงเข้าพรรษานะคะ ท่านใดสนใจอยากไปถวายแม่ชีได้เลยนะคะ ใหญ่นะคะ อันนี้ 250 วรดาได้แต่ค่าขนส่งนะคะ วรดาให้เลยนะคะ 250 เป็นผ้าใหญ่มากนะคะ อันนี้เป็นผืนใหญ่นะคะ ผืนใหญ่จริงๆ นะคะ วรดาให้ท่านผืนละ 250 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ มีเยอะนะคะ ท่านจะเอาหลายๆ ผืนก็ได้นะคะ หลายๆ ผืนก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหาผ้าของรุ่นนี้นะคะ แต่ผ้าบางรอบในเนื้อก็จะไม่สวยนะคะ แต่ผ้ารอบนี้สวยงามมาก ท่านดูนะคะ ใหญ่ยาวนะคะ วรดาจัดช่วงโปรเข้าพรรษานะคะ 250 ผืนใหญ่นะคะ ใหญ่พิเศษเลยนะคะ 250 นะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ 250 จัดโปรเข้าพรรษานะคะ จัดโปรช่วงเข้าพรรษาแท้แน่นอนเลยนะคะ วันนี้เรามาพิเศษให้นะคะ เรามาสุดๆ เลยนะคะ เราก็มาจัดโปรให้นะคะ 250 ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ โอเค ท่านใดอยากได้เยอะๆ ก็ทักมาเลยนะคะ นี่ค่ะ มีหลายผืนนะคะ อยู่ในร้านวรดาก็มีเยอะ แต่วรดาไม่ได้ยกมาเยอะ แล้วก็ไม่ได้คลี่ออกอีกนะคะ เพราะผ้าสวยทุกผืน ท่านอยากได้ผืนใหญ่หรือรองใหญ่ท่านทักทายมาเลยนะคะ อันนี้วรดาจัดโปรเพียง 250 แล้วนะคะ ผืนรองใหญ่ 200 นะคะ โอเค อันนี้เป็นผ้าขาวนะคะ เอาไปถวายแม่ชี เอาไปถวายเป็นผ้าอาบน้ำฝนได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ แล้วเรามาถึงผ้าตัวนี้นะคะ ผ้าตัวนี้เป็นผ้าเดียวกันนะคะ แต่ว่าอันนี้ย้อมครามเรียบร้อยแล้วค่ะ ย้อมครามเปลือกไม้นะคะ เป็นสีกั๊กนะคะ สีพระธรรมยุตนะคะ อันนี้นี่ค่ะ ใหญ่ยาวเหมือนกับสีขาวเลยนะคะ จริงๆ ผ้าผืนนี้ขายผืนละ 500 บาทนะคะ แต่ช่วงนี้ช่วงเข้าพรรษา เทศกาลเข้าพรรษา เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ ผืนนี้ 350 บาทนะคะ จัดโปรให้เลยนะคะ 350 บาท ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ผ้าตัวนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ ท่านใดอยากได้ทักมาเลยนะคะ วรดายกให้ท่านเป็นนัมเบอร์ 3 นะคะ นัมเบอร์ 3 350 บาทเท่านั้นนะคะ จัดโปรให้เลยนะคะ จัดโปร จัดโปร เดี๋ยวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค 320 บาทก็แล้วกันนะคะ วรดาก็อยากแบ่งปันนะคะ แบ่งปัน สอง สาม สี่ ถูกต้องแล้วค่ะ 350 บาทนะคะวรดาพิเศษให้นะคะ 350 บาท ท่านจะเอากี่ผืนกี่ผืนก็ได้นะคะ 350 บาทนะคะ จัดโปรแล้วนะคะ จัดโปรอีกแล้วนะคะ ช่วงเทศกาลเข้าพรรษาใหญ่ยาว อันนี้ย้อมเปลือกไม้ธรรมชาติเลยนะคะ ผ้านิ่มนะคะ ผ้านิ่ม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 เลยนะคะ เราก็มาพิเศษให้เลยนะคะ มาพิเศษจัดโปรให้เลยนะคะ โอเคนะคะ วันนี้เรามาพิเศษไปเลย มีเยอะนะคะ ท่านอยากได้กี่ผืนกี่ผืนก็ทักทายมานะคะ สินค้ามีแท้แน่นอนนะคะ มีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนนะคะ โอเคนะคะ มีเยอะนะคะ คลิปนี้วรดาจะมารวมกันกับเป็นผ้านี่นะคะ ผ้าคามนะคะ ผ้าคามลายหมี เพราะว่าสินค้ารุ่นนี้มีเท่านี้วรดาก็จะเอามารวมกันให้นะคะ เป็นผ้าพันคอเล็กนะคะ แต่ลายหมีในรอบนี้ของยังไม่เข้าอีกเลยนะคะ แต่ก็ยังมีสวยอยู่วรดาจัดโปรให้ท่านเพียงผืนละ 300 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องคะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ตัวนี้สวยนะคะ สินค้าของเราช่วงนี้ได้นะคะ ราคานี้ถ้าต่อไปช่วงใกล้ๆปีใหม่ไม่รู้ว่าจะได้ไหม เพราะว่าผ้าแต่ละรอบแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็มาให้ท่านนะคะ เพียง 300 บาท ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ อันนี้ number 4นะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ ต่อมาอีกนะคะ อันนี้เป็น number 5นะคะ number 5เป็นพันคอเล็กเหมือนกันลายหมี มีแค่2ผืนเท่านั้นนะคะ หากท่านใดสนใจก็ทักมาเลยนะคะ เราให้ท่านพิเศษเลยนะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ เพียง 300 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ทักมาเลยพิเศษไปเลยนะคะ 300 บาทนะคะ 300 บาทนะคะ โอเคนะคะ 300 บาทนะคะ <coughs> แล้ววันนี้นะคะ เราก็จะมีพื้นใหญ่มานะคะ พื้นใหญ่จริงๆ ตัวนี้เราจะขายอยู่ 420 วันนี้เราก็จัดโปรเหมือนกันนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ จัดโปรให้ท่าน 380 นะคะ จัดโปรช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะคะ จัดพิเศษให้ท่านเลยนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ จัดโปรให้ท่านเลยนะคะ 380 number 6นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ทักมาเลย วันนี้เรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอน เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ 380 บาทนะคะ มาอีกนะคะ อันนี้ number 7เนาะ number 7วันนี้เราก็มาพิเศษให้นะคะ มาพิเศษให้เลยวันนี้เรามา number 7นะคะ เราก็จัดโปรเหมือนกันนะคะ 380 นะคะ จากราคา 490 เราให้เลยนะคะ 380 ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ มีไม่กี่ผืนนะคะ ผ้ารุ่นนี้หมดแล้วหมดเลยนะคะ ผ้ารุ่นนี้หายากมากนะคะ เป็นฟิล์มที่หน้า 50 นะคะ เป็นผ้าที่หายากอยู่นะคะ เพราะว่าบางครั้งมันไม่มีฟิล์มนะคะ แม่กี่ทอจะเอาออกนะคะ เอาออกไปทอรุ่นใหญ่มากกว่านะคะ 380 นะคะ วรดาอยากได้เงินมาหมุนเวียนนะคะ อยากมาต่อยอดนะคะ โอเคนะคะ ต่อมาอีกนะคะ อันนี้เป็นนัมเบอร์ 8 ลายนี้ก็สวยนะคะ ลายสวยยาวยาวสุดๆเลยนะคะ ท่านดูนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ สินค้าของเรายาวสวยสุดๆเลยนะคะ วันนี้เราก็มาให้ท่านเลยนะคะ พิเศษนะคะ 380 พ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ รีบรีบเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอน วันนี้เรามาจัดโปรให้ท่านนะคะ 380 บาทนะคะ พิเศษให้เลย 380 บาทนะคะ ต่อมาอีกนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นผืนที่ 9 นะคะ ในคลิปนี้เราก็มาจัดโปรให้ท่านเหมือนกันท่านดูนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาว เป็นสีครามน้ำทะเลสวยแท้แน่นอน วันนี้เรามาให้ท่านเลยนะคะ ในราคาพิเศษนะคะ 380 เนาะ 380 มีจริงๆนะคะ สินค้าของเราโอเค นัมเบอร์ 9 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะท่านใดสนใจรีบทักเลยนะคะ สินค้าของเราดีมีประโยชน์มีคุณค่านะคะ เป็นของภูมิปัญญาของคนไทยนะคะ สินค้าของเราโอเค ทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะ เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ มาเลยมาเลยสินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสุดๆไปเลยนะคะ โอเคนะคะ เราก็จัดโปรเป็นผ้าพันคอและคลุมไหล่นะคะ หรือผ้าขาวนะคะ ผ้าขาวไปถวายพระนะคะ ผ้าขาวไปถวายพระไปถวายแม่ชีได้ทั้งหมดเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้นะคะ เราก็รีบด่วนจีไปรษณีย์จ๋าอัดคลิปให้ท่านนะคะฝนกำลังเริ่มตกลงมาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้หุบหอบเข้าร้านแล้วนะคะ อัดคลิปก็ไม่ได้นะคะ แต่ดียังไม่ลมเนาะโอเค วันนี้เราก็มาพิเศษให้ท่านเลยนะคะ พิเศษทุกสิ่งทุกอย่างท่านอยากได้อะไรทักทายกันเข้ามานะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้เรามีจริงพร้อมขายเรามีจริงพร้อมให้ท่านเลยนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านเข้ามาดูเลยนะคะ ช่อง YouTube ไม่ได้เสียเงินสักบาทนะคะ เข้ามาแล้วให้ดู EP ให้ดีนะคะ แล้วก็ดู number นะคะ ท่านอยากได้อะไรก็ให้จดไว้นะคะ แล้วก็โทรหาวรดาหรือแอดไลน์จากเบอร์โทร 0985142596 นะคะ อันนั้นคือเบอร์แอดไลน์ได้นะคะ มาพูดมาคุยกับวรดาได้ตลอดเวลานะคะ อย่าลืมนะคะ สุดท้ายวรดาก็ขอความเมตตาท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาด้วยนะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตา ขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ ขอบคุณจากใจจริงของวรดาผ้าครามค่ะ